มื้อนี้จะมาตัดกิ่งตอนฝรั่งแล้วจ้าพี่น้อง หากมันออกเป็นสีน้ำตาล หลายแล้วจ้าพ่อจะไปล่อเลี้ยง ลำต้นตัวเองได้แล้ว เฮาก็มาตัดจ้า เป็นสีน้ำตาลแล้วจ้าแบบนี้ ตัดก็คือเลื่อยตัดเหล็กนะจ้า จะดีก็เลื่อยง่ายๆเฮาจ้าพี่น้องแล้วก็ตัดช่วงนี้ ข้างล่างนะจ้ะ เพราะว่ายอดนี่ เขาจะเหลือไว้เพิ่น ไงไปของต้น เก่าเพิ่นนะจ๊ะ อันนี้เราก็ตัดออกไปเลยซื้อนี่จ้ะ กิ่งนี้ก็ตัดได้จ้ะพี่น้อง หากเป็นแข็งแรงแล้วล่ะจ้ะสีน้ำตาลแล้ว ตัดได้ เอาไปปักช่ำพักฟื้นอยู่ในถุง ก่อนนะจ๊ะใส่ถุงก่อนใส่ถุงดำก่อนสัก หนึ่งหรือสองสัปดาห์ค่อยเอาไปลงปลูกแปลงจริง